อาหารเที่ยงมื้อนี้ค่ะสิใส่ปลาซิว
ลองเบิ่งดูเอาได้แล้ว
ด่างปลาซิว เอาของเสื้ออ่ะ ใส่ด่างปลาซิวค่ะ
มา
มองตรงมัดนี่เด้อตรงเริ่มต้นมันนั่นนะ
ขามันเพีย
หาเบิ่งเอา จ้าน้องเป็นไร
มีทอยหน่อยดีแท้
พ่อมัน บ่อน้ำสระน้องนาน้องวลินค่ะน้อยๆได้พากันหาด่างปลาซิวมาใส่ ไล่ปลาซิวกินเที่ยงนี่
อ่ะขออนุญาตค่ะ
มาขึ้นโยนขึ้นมาขึ้นมาโอเค
อ้าวว่ามันคือขึ้นรถเลยไม่ของคากันอยู่ โอ้เคลียร์อึ๊บ
ด่างสั้นๆว่าเธอก็สิบ่โค้งมาทางนี้ติสิโค้งไปทางใด
เดี๋ยว เคลียร์ออกกัน
ติ สิบ่ได้โค้งมาใส่กับสายบัวสายผักบุ้งนี่บ่ นั่นวลินติดแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โหได้ผลค่ะได้ผล
เอา อันนี้ได้ปะฮึ
ได้อาหารเที่ยงนี่ค่ะอาหารเที่ยงนี่ติดแล้วนี่ๆๆแล้ว มาเด้อค่ะสระน้อยๆพุ่นน่ะปลาซิวเต้นนะ ถ้าได้เด้อค่ะ ตั้งใจกันว่าสิพากันก้อยแล้วก็สิพากันเฮ็ดสุก ใส่เอาะใส่หม้อ
เอาว่าไม่รอดเบิ่นระบอกขี้เงียบเถอะบัดนี้
เพราะว่าด่างมันขาดหลายเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อใหม่ ด่างมันจะโดนแล้ว
เอาเต้นข้าม ไม่อ้อนนะเอ้ย
เอาไม้กระถินได้บ่
ได้จ้ะว่าจะไม่แข็ง
เดี๋ยวหักไม้ให้
อันนี้มันอ่อนตัว
จ้าเดี๋ยวหักให้ ด่างไว้แล้วก็ไล่แล้วบัดเนี่ย ถ้าสิบ่ใส่จากสองรอบพุ่นหรือ
กระโดดข้ามเบิด
กระโดดขามันขาดหลายว่ามันขาดหลาย
จ้า
เอาแกะเบิ่งบ่ปะเนี่ย ปลดเบิ่งติ
จ้า
เอาลองปลดดูซะนะ สิได้บ่ ได้
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวผ่านไป
สองตัว สามตัวสี่ห้า
นับเอาพุ่นหรือ
หก
พอ20บ่พอ 20บ่
เจ็ด มันกันจะจากแปด เก้า 10
มาสั่นเอาก่อนซะนะ ตัวใหญ่เป็นบ่
จ้ะ อ้าวว่ามันเอาออกเบิดก็ยังไงเดียว
มา
เสียงไผอะ เอ้ยน่ะ
เอาขึ้นมาตั้งซี่ดึงเอาแม่
ดึงไม่ได้มันสิคูเอาไปโคกเลย
ใส่หลายๆรอบเอาเนาะ มันติดบ่ละวะ
หนึ่ง
มันดังมันขาดหลาย
สอง ตาย สอง
เอา
เฮ้ย มันไปไหนหมด
ใส่จาก4เที่ยวก็ได้เอา4เทื่อ
นะได้สองตัวนึงเอ้ย เอ้ยนี่ตัวนึงอะ น่าดังขาดไหล
ดังขาดหลาย โอ้เอาไหม
น่าได้ปลาหาดตัวนึง
เอาไหมเอาไหมสนับ
ปวดเนาะ
ปลดเอาเลยมาสนับปลดมาเดี๋ยวโยนกันมาเดี๋ยวไปเอาคุมาใส่ก่อน มันนั่นอยู่มันอ่อนปานนั้นเออ
วันนี้จังกวนกลางที่เจ้ากระวิงมาให้ในเรื่องที่สอนเราฟัง
โอ้ได้
ถ้าได้ปลาชิงปลา
มาค่ะก้อยปลาซิวกับน้องวาลิน เริ่มปรุงค่ะปรุงก่อนจังสิพากันเอาไปเฮ็ดให้มันสุก
เริ่มจากข้าวคั่วนะจ๊ะ หลายเพิ่นปะ
พอดีละ จ้ะ
จังหอมเนาะ
ปลาเฮาจ้ะจังหอม
เอา
บ่ต้องใส่หลายเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินเผ็ด
นิดนึง
จ้ะ พริกป่นข้าวคั่ว
เดี๋ยวเด้อ
น้ำปลาร้าจ้ะ
หยอดเอาเพราะว่าแค่นั้นเพื่อน
ได้จ้ะ เดี๋ยวจ้ะบ่เป็นหยัง
พอนะ
จ้ะ น้ำปลาร้าค่ะ
แต่ว่าคำเตือนนะคะระวังเข้าตาค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ
ด้วยมะนาว ผงนัวจักหน่อย
ผงนัวจักหน่อยค่ะ
อ่ะเอาละอันนี้เป็นบักกอกดิบค่ะแต่ว่ากะสิพากันใส่อ่ะ น้องวาลินปรุงรสเลยค่ะคนให้เข้ากัน อ่ะค่ะใส่เลยลูกโดดลูกหยังก็เข้ากันเลย นี่ค่ะ
ไม่หอม
หอมบ่
โอ้ยหอมข้าวคั่วหอมพริกหอมเครื่องหอมเข้ากัน อำลำเลยค่ะ
บักกอกเขายังบ่สุกแต่ว่าก็พากันเอาเป็นหน่วยดิบนะคะใส่
ตามด้วยหอม
จ้ะ เมนูเที่ยงนี่ค่ะ ก้อยปลาซิว
เสียแท้ออกปลาซิวหน่อย
เอาะปลาซิวแม่นว่าก้อยแล้วก็ไปเอาะเด้ยาย
ผมเชื่อว่า
บ่ได้เอาขี้มันออกเด้อค่ะบ่ได้บีบขี้บีบไส้มันออก
ไม่ต้องเอาออกดอกมันค่อยขมดี
จ้า ขมอำลำคุณยายออกเหยาะน้ำหน่อยนึงเด้อค่ะเพราะว่าเวลาซั่วปลาสิสุกย่านมันแห้งมันไหม้หม้อโพด
เป็นหน่อยสั้นน่าขยันใหม่อยู่
จ้าบ่ไหม้บ่ไหม้ เดี๋ยวไปตั้งไฟค่ะแล้วค่ะแต่ว่ายังเปิดบ่ได้เพราะว่ามันร้อนอยู่
ปิดเจ็บทุกคนมาค่อยโผล่บอกคุณนะ
เดี๋ยวเพิ่นดึงอันใบไม้นี่ก็ได้วะ
จะเปิดที่
เนาะหักมาตั้งกลาง อ่ะค่ะใส่หลายๆแล้วหั่น นี
คนเดียวหาใส่ไป
่ สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว หอม หอมข้าวคั่ว มันฮ้อน มันฮ้อนค่ะ มันฮ้อน
เป็นกันบ่หอม
หอมหอมจ้ะ หอมขึ้นลาบนี่วะ
บ่อยากจะเอ่ย
เนาะ
หอมแฮง
มาเด้อจ้ะ เมนูแซ่บๆมื้อนี้อีกแล้ว
หากินง่ายๆเนาะเฮาเนาะ <laughs>
เอาด่างปลาซิวใส่กะเรียบร้อย ได้แนวกินเที่ยง มาค่ะ มากินข้าวนำกันบัดนี้ เห็นแล้วบ่น้องวลิน
นั่น มาเด้อค่ะ
มาค่ะ
กิน เอิ้นเอาะปลาซิวเนาะจ้ะเอาะแบบใส่เครื่องลาบค่ะ
แต่ว่าเราเป็นแบบปรุง ใส่เครื่องลาบปรุงก่อน
หอมหอมกินข้าวเที่ยงมื้อนี้
หอมค่ะหอม
โอ้ยมาค่ะมา
จ้าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
เด้อค่ะ
หอมเนาะแซ่บแซ่บแซ่บหอมค่ะหอม
หอมบ่น้องวะ หอมตัว มีส้มผักพร้อมค่ะส้มผักหอม ต้นหอม
บุย
สุดยอด
อืม
สุดยอดเด้อค่ะ สุดยอด
เป็นตะยามอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวเราเอาด่างปลาซิวใหม่เพราะว่าด่างปลาซิวนี่มันขาดแหน่จักหน่อยค่ะ มันก็บ่นั่นปานใดเนาะคุณยาย
แซ่บ แซ่บค่ะแซ่บ
แซ่บอีหลีค่ะ ส้มบักกอกเอาไหม เป็นบักกอกนะ
สมอำลำ
ส้มอำลำที่ดี
หอมมะกอกพร้อมเนาะ
แม่นค่ะบ่ต้องอิหยังมากมายค่ะ อาหารเที่ยงนี่
ยกทางไก่มาเด้อแซ่บ
น้ำคุณอ่อนค่ะยายอ่อน
ยกโป้ยกโป้
คุณยายอ่อนกับน้องวา แม่นอยู่บ่ได้เฮ็ดหยังยากมากมาย คำละโต
ส้มแล้วบ่ส้มผักอะ
ส้มแล้วค่ะส้มแล้ว
ส้มแซ่บอยู่ กันแต่น้ำดอกเอ้า
ส้มแล้ว อ๋อ ฟันบ่มี แม่นบ่ยาย
อย่าอยากยิ้มนะ
ผักกันตีนเฮาบ่เอาเนาะมื้อนี้เนาะเฮาเอาเป็นส้มผักเลยเนาะ
อืม
แซ่บ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันเที่ยงนี้
หอมแท้ว่าก้อยปลาซิว เขาท่าอยู่ ยายไผนี่ขึ้นแล้ววะ
ขึ้นแล้ว คำละตัวว่า
ค่ะ ว่าสิอิ่มนั่นละ ยายอ่อนก็ได้ยายอ่อนบ่อิ่ม เพราะว่าเอาะปลาซิวอร่อย แซ่บ
ตอนแรกยายอ่อนกินกับส้มตำแล้ว พอเห็นจ้ำปลาซิวแล้วแซ่บหลาย
อืม จำปลาซิวแซ่บ
ส้มมะกอก มะกอกก็แซ่บ เผ็ด เคี่ยวพริก
พอดีเราก็ได้อันมะกอกมาใส่เนาะ
จ้ะ
ได้แซ่บได้หอม
หอมบักกอก
ก้นห้วยหม้องเราซ่อนเอาปลาเพิ่นก็สิมี ฉันว่า
มาใส่แต่สามนะเขาเลยมาหากินแบบนี้
ยังว่า
<laughs> มาหากินข้าวป่าเด้
เฝ้าสาบน้ำให้มันแล้ว
ยายดำหนองนั่นก็สิมาดำหนองนี่
จะเฝ้า จะเฝ้าอันเฮ็ดหม้อแคบๆแบบเฮ็ดหม้อกว้าง
เอออยากให้มันแล้วเป็นไร่เป็นไร่เนาะ
ให้มองกว้างก่อน ให้มองกว้างๆก่อนนะอันมองน้อยๆเขามายามมื้อเช้าก็ได้แม่นบ่ยาย
ๆแม่นอยู่
มามื้อใดก็ได้ให้มองใหญ่ๆก่อน ให้นี่กับให้นั่นใหญ่ ยำถึกพริกกับเผ็ดหลาย
<laughs>
<laughs> เคี่ยวถึง
กับดักตัวเองจ้ะ
จ้ากับดักตัวเองเคี่ยวเผ็ดหลาย
อ้าว
แม่ง
มาหลายแท้มึงพวก
แมงภู่ วื้อๆอยู่
มาจอมาอยู่คาแห่งนั้นเนาะ
สดน้ำส้มกัน เปรี้ยวไปอีก
พวกนี้เนาะกินสมผักคือส่วนน้ำสมผักเพิ่ม
ข้าวเลี้ยงเม็ดก็แซ่บๆกรอบดี
ขอสดไม่ได้น้ำนะ
จ้าสดเลยค่ะคุณยาย คุณยายสดน้ำแซ่บ กระฉับกระเฉงดีครับกินเปรี้ยวๆ
อย่าที่จะเป็นหวัดเหนื่อยแล้วเนี่ย
เป็นหวัดมาทันได้เซาสิ
บ่ ฝนตกดีหลาย
มื้อนี้ฝนบ่ทันได้ตกเด้แม่นบ่ช่วงบ่ายมา
แม่น วันบ้านไหนบ่มาหาบักหอยเลาะห้วย
หายแค่นี้บ่
จ้าหาบักหอยไปก้อยซั่น ก็ได้ตั้งถังสีแต่เราบ่ลงน้ำหาเก็บเอาเราฟัง
มันหลายอยู่หรอกหอยเชอรี่
อยู่ขอนแก่นนะ โลอันถุงละ50 บาท
หอยเชอรี่น่ะ
จ้า
ที่เขาแกะแล้วเฮ็ดเขาเฮ็ดสุกแล้ว
หัวมัน คือสุกแล้ว ถุงละ25ครึ่งโล
จ้า
โล50ถามเบิ่งมื้อนั้น
จ้า
แต่เนี่ยแต่เราบ่ได้ซื้อนะเราอยากเราหากินเอา
จ้า เนาะ
มันอยู่กับนาเขาก็หลายอยู่
ลองดู
แต่ว่าหอยจูบช่วงนี้สิหน้าอ้วนเด้
หอยจูบว่าติ
นาเฮาบ่ได้ซื้อหยังหรอกมีตั้งแต่กินกับนาเฮาหลาย แนวกินน่ะ หน้าเห็ดเฮาก็ได้กินเห็ดเนาะ
จ้า
หน้า บ่ว่าหน้าใดหน้าแล้งเฮาก็กินอีกอย่างหนึ่งอีก
กินผักแม่น
เฮามาตอนปลาดุกนาเฮาก็ได้
จ้า
มีฮอดปลาร้า
ปลาร้าตัวบักใหญ่ติ
จ้า
มาค่ะมากินข้าวเที่ยงแซ่บๆนำกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ถ้ามีโอกาสหน้าสิเฮ็ดปลาซิวให้กินอีกเนาะว่า
จ้า
สิเอาะปลาซิว
อาจสิเป็นหมกใบตอง
แบบนี้ห่อหมกเนาะ
ห่อหมกใบตองแม่นจ้ะ
ห่อหมกใบตอง
อันนี้หมกหม้อ
แซ่บๆจ้ะ
เอาะหม้อ
จ้ะ
แต่ออกมาก็ซ้ำนี่แล้วห่อหมกใบตองที่ซ้ำได้ พี่น้องเอ้ย
หอมใบตอง
ห่อใบตองอีกตื้มกันเพิ่นไปอีก
จ้าจังใดเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าอาหารแซ่บๆจากสาวอีสานบ้านทุ่งกับน้องวารินค่ะกับคุณยายอ่อน